สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้นะครูก๊อบจะมาเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ เก้า วิชาสามัญ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ข้อที่ ยี่สิบแปด อยู่ในตอนที่ สอง ข้อละ ห้า คะแนนนะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องตรรกศาสตร์นะฮะซึ่งเป็นตรรกศาสตร์ที่ไม่ออกลึกมากนะครับ ดูเหมือนจะเป็น เรื่องของสมมูลกับเรื่องของ เรื่องของสูตรสมมูลที่เราจะต้องรู้บ้าง หรือตารางค่าความจริงก็ได้ แต่ข้อนี้ไม่ได้ออก for all for some ถือว่าง่ายเลยนะครับ น่าสนใจ อ่ะ มาดูโจทย์กันนะครับ <coughs> ข้อ ยี่สิบแปด นะฮะ เขาบอกว่าให้ พี คิว อาร์ เนี่ยเป็นประพจน์ แล้วก็พิจารณากอไก่กับขอไข่นะฮะ ถ้า ข้อไหนเป็นจริงนะฮะ ก็ให้หยิบเลขข้างหลังมา ถ้าข้อไหนไม่จริงก็ให้เป็นศูนย์ไป นะครับ ถ้าไม่จริงสองข้อเลยก็ให้ตอบศูนย์อ่า ตอนนี้เรามาดูกันนะ ข้อกอไก่นะครับ เขาบอกว่าถ้าอันนี้อ่านว่าอะไร ลูกศรสองด้านอย่างนี้อ่านสองหัวอย่างนี้อ่านว่าก็ต่อเมื่อนะครับ ถ้า P ก็ต่อเมื่อ Q เนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริงนะฮะ เป็นจริง แล้ว ประพจน์ยาวๆตรงนี้มีค่าความจริงเป็นจริงด้วยเอาทีละข้อละกันเนาะ ขอไข่ช่างมันก่อน เอากอไก่ให้รอดก่อนนะครับ ถ้าไม่รอดจะได้ข้ามไปทำข้ออื่นนะฮะ อ่ะ มาดูกอไก่กันนะครับ กอไก่เนี่ยเขาบอกว่าเขาให้ P ก็ต่อเมื่อ Q เนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริง น้องๆจำตารางค่าความจริงของก็ต่อเมื่อได้ไหม นะฮะ ก็ต่อเมื่อเนี่ยมันจะเป็นจริงเมื่อประพจน์สองประพจน์นี้เหมือนกัน นะครับ เมื่อประพจน์นี้สอง สองประพจน์นี้เหมือนกันคือไงฮะ ถ้าเป็นจริงก็เป็นจริงทั้งคู่ก็จะได้จริง ถ้าเป็นเท็จก็เท็จทั้งคู่ก็จะได้จริง ฉะนั้นเราไม่รู้ว่า พี คิว เป็นจริงเป็นเท็จ เรารู้แค่ว่า P กับ Q เนี่ยสมมูลกัน ใช่ไหมครับ อ่า P กับ Q เนี่ยสมมูลกันนะครับ ก็ครูก๊อบก็โน้ตไว้ว่า P เท่ากับ Q ฮะ นะ สิ่งที่เรารู้นะคือ P เท่ากับ Q ถ้าจริงก็จริงทั้งคู่ ถ้าเท็จก็เท็จทั้งคู่ ทีนี้สิ่งที่โจทย์สนใจเนี่ยมันคือประพจน์นี้นะครับ เดี๋ยวครูก๊อบลอกลงมา P ก็ต่อเมื่อ Q หรือนะฮะ P แล้ว R ก็ต่อเมื่อ เก้าวงเล็บเนาะ R แล้ว P หรือ not Q นะ อ่า เรามาดูตรงนี้กันนะครับ อย่างแรกเลยคือวงเล็บแรกเนี่ย P ก็ต่อเมื่อ Q โจทย์เขาให้มาทั้งก้อนเลยเห็นไหมว่ามันคือจริง แสดงว่าวงเล็บนี้มีค่าความจริงเป็นจริง น้องๆสังเกตว่า จริงเนี่ยเมื่อเวลาเชื่อมด้วยหรือเนี่ยจริงหรืออะไรก็ได้จริงอยู่แล้วใช่ปะ จริงหรืออะไรก็ได้จริงก็ไม่ต้องไปดูเลย พี อาร์ นะไม่ต้องไปดูเลยนะครับดูแค่นี้ว่าได้จริงแน่ๆทีนี้พอเรามาดูข้างหลังเรามาดูข้างหลังน้องสังเกตวงเล็บนี้นะครับ P หรือ not Q ปกติ P กับ Q เนี่ยมันเหมือนกัน แสดงว่าถ้า P หรือ not Q แปลว่าต่างกันถูกไหม ตรงนี้มันต่างกัน ต่างกันแล้วมันจะมีผลยังไงถ้าตัวหนึ่งเป็นจริงอีกตัวหนึ่งจะเป็นเท็จละเพราะมันมีนิเสธ ใช่ไหมฮะถ้าตัวหนึ่งเป็นเท็จอีกตัวหนึ่งจะเป็นจริง ทันไหม และไม่ว่าใครจะเป็นอะไรอีกตัวหนึ่งจะเป็นตรงข้ามเชื่อมด้วยหรือเนี่ยมันจะต้องได้ผลลัพธ์เป็นยังไงฮะ คือตัวหนึ่งมันจะต้องเป็นจริงแน่ๆ ใช่ไหมและการเชื่อมด้วยหรือเนี่ยจริงตัวหนึ่งก็ถือว่าจริง ถูกไหมการเชื่อมด้วยหรือเนี่ยจริงตัวหนึ่งก็ถือว่าจริงแล้ว ก็แสดงว่าอันนึงจริงอันนึงเท็จแน่ๆ นะครับคู่หลังจึงได้ออกมาเป็นจริง ทีนี้มันมีการเชื่อมกับ R นะฮะ R เนี่ยเชื่อมกับพจน์หลังนะฮะประพจน์ชุดหลังเนี่ย R เชื่อมกับจริงเชื่อมด้วยถ้าแล้ว <laughs> ถ้าแล้วไม่ต้องแล้ว ถ้าแล้วเนี่ยนะครับออกข้อสอบทุกปีจุดเด่นของถ้าแล้วคืออะไร หน้าจริง หลังเท็จได้เท็จตัวเดียว หน้าจริงหลังเท็จได้เท็จ แต่อันเนี้ยข้างหลังมันเป็นจริงเห็นไหม ทันไหม ข้างหลังมันเป็นจริงมันก็ไม่มีทางเป็นเท็จแล้วล่ะทางก้อน นะครับแสดงว่าถ้าข้างหลังเป็นจริง R แล้วจริงไม่ว่า R จะเป็นใครก็ได้จริง ทันปะ นะ พอ R มันเป็นจริง R R เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องสนใจแล้วจะจริงหรือเท็จไม่รู้แต่หลังเป็นจริงอ่ะได้จริงแน่ๆ ก็สรุปได้ละนะครับสรุปว่าอะไรสรุปว่าทางก้อนนี้ข้างหน้าก็เป็นจริงข้างหลังก็เป็นจริงเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อก็ออกมาเป็นจริง นะกอไก่เนี่ยก็เลยต้องตอบว่าอะไรฮะคือเราวิเคราะห์แล้วนะ ผลลัพธ์ของอันนี้ออกมาเป็นจริงซึ่งเราต้องไปอ่านข้อความของกอไก่ กอไก่เขาบอกว่า ทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี้มีค่าความจริงเป็นจริงตรงกับที่เราหาไหม ตรงตรงถ้างั้นข้อนี้ สิบห้ามาแล้วครับ นะฮะเลขสิบห้ามาแล้วเพราะว่ากอไก่พูดถูกกอไก่ถูกก็เก็บมาละสิบห้าแต่อย่าเพิ่งตอบต้องดูขอไข่ด้วย จริงๆข้อนี้มันมันไม่ใช่ข้อสอบช้อยแต่มันก็เหมือนข้อสอบช้อยแหละใช่ไหมเพราะคำตอบมันคืออะไรคำตอบมันก็มีศูนย์หรือไม่ก็ตอบสิบห้าหรือไม่ก็ตอบสามสิบหรือไม่ก็ตอบสี่สิบห้าคำตอบมันมีอยู่แค่นี้ใช่ไหม ก็ก็เขาให้เอามาบวกกันนะคำตอบมันก็เหมือนมีช้อยอยู่สี่ช้อยนะฮะน้องๆก็ดูแล้วก็อ่ะใครคิดไม่ออกก็เดาสี่คำตอบนี้ นะแต่เราคิดได้นี่มันไม่ได้ยากอะไร ข้อขอไข่ครับ นะฮะข้อกอไก่เป็นแบบนี้นะจบไปแล้วข้อกอไก่ข้อขอไข่เป็นยังไง ข้อขอไข่เนี่ยเขาถามว่า ประพจน์ชุดนี้ นะประพจน์ชุดนี้กับประพจน์ชุดนี้มันสมมูลเขาบอกว่าสมมูลเรามีหน้าที่ต้องพิสูจน์ว่าสมมูลไหม การพิสูจน์นะครับคำว่าสมมูลเนี่ยมันมีวิธีการพิสูจน์หลายวิธีหนึ่งคือพิสูจน์ด้วยสัจจนิรันดร์สองคือพิสูจน์ด้วยตารางค่าความจริงสามคือพิสูจน์ด้วยสมมูลด้วยกันนี่แหละนะฮะใช้สูตรสมมูล ข้อนี้ครูก๊อบเห็นว่ามันมีแค่ P Q R มีสามประพจน์ดังนั้นครูก๊อบนึกสนุกอยากจะใช้ตารางค่าความจริงครับน้องๆน้องๆอาจจะเคยเห็นวิธีการเฉลยแบบอื่นๆมาแล้วใช่ไหมเรามาดูการเฉลยแบบใช้ตารางค่าความจริงดูว่ามันจะมโหฬารขนาดไหนนะฮะโอเคนะอ่ะเดี๋ยวครูก๊อบย้ายกอไก่ไปไว้ข้างๆก่อน นะเอากอไก่ไปเก็บ ไปไว้นู่นเลย อ่าแล้วเรามาดูกันนะครับครูก๊อบจะสร้างตารางค่าความจริงของสามประพจน์ สามประพจน์นะเริ่มนะครับ ให้เป็น P ให้เป็น Q แล้วก็ให้เป็น R นะครับก็จะมีจริงจริงจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดก็จะมีแปดกรณีนะครับมันไม่เยอะเกินไปนะครับ จริงจริงจริงแล้วก็จริงจริงเท็จนะครับแล้วก็จริงเท็จจริง สี่แล้วนะจริงเท็จเท็จห้าละ เท็จจริงจริง ดูทันไหม เท็จจริงเท็จ นะฮะแล้วก็เท็จ เท็จจริงแล้วก็เท็จ เท็จเท็จนะครับครูก๊อฟก็จะสร้างตารางค่าความจริงอย่างนี้แหละนะก็มีทั้งหมดแปดกรณีถ้าใครกลัวจำไม่ได้จำอย่างนี้นะ คอลัมน์ที่หนึ่ง ประพจน์ P ให้เป็นจริงครึ่งหนึ่งเท็จครึ่งหนึ่งเห็นไหม คอลัมน์ที่สองให้เป็นจริงเท็จทีละสองเห็นไหมฮะก็คือครึ่งของครึ่งถูกไหม คอลัมน์ที่สามก็เป็นครึ่งของครึ่งของครึ่งสลับเลยนะสลับเลยจริงเท็จจริงเท็จไล่มาโอเคไหมฮะก็จำแบบนั้นก็ได้ทีนี้สิ่งที่โจทย์เขาให้เราหาเนี่ยมันจะมีประพจน์ย่อยๆเช่น P แล้ว Q P อ่า Q แล้ว R ครูก๊อฟก็จะเขียนงี้นะ อันนี้คือ P แล้ว Q เชื่อมด้วยและแล้วก็ Q นะฮะ Q แล้ว R เอาแค่นี้ก่อน <laughs> เยอะแล้วเหนื่อย ดู P แล้ว Q ก่อนครับน้องๆ P แล้ว Q คือคู่นี้เชื่อมด้วยถ้าแล้วยังไงนะ หน้าจริงหลังเท็จได้เท็จ อย่างเดียวที่ได้เท็จคือหน้าจริงหลังเท็จแต่นอกนั้นเป็นจริงหมดครับเพราะฉะนั้นคู่แรกเป็นจริงคู่สองเป็นจริงคู่สามเป็นเท็จคู่สี่เป็นเท็จที่เหลือเป็นจริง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 ถูกไหม คิดตามทันไหมฮะ นะฮะก็ถ้าหน้าจริงหลังเท็จถึงจะได้เท็จนะครับอันนี้หน้าจริงหลังเท็จหน้าจริงหลังเท็จมีอยู่สองอันเองที่เหลือเป็นจริงหมดเลยนะครับ ทันนะต่อมา Q แล้ว R อ่ะ Q แล้ว R คืออันนี้ ก็ดูสองช่องหลังนะครับจริงแล้วจริงได้จริงนะอันนี้จริงเท็จได้เท็จ ใช่ไหมเท็จจริงก็ได้จริงตัวนี้ก็ได้จริงได้จริงได้เท็จได้จริงได้จริง <sighs> นะฮะ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะบอกตอนท้ายว่าทำไมครูก๊อบถึงทำอย่างเงี้ยทำไมถึงเขียนเยอะอย่างเงี้ย อ่ะอีกทีหนึ่งนะตัวนี้เป็นเท็จใช่ไหมตัวนี้เป็นจริงแล้วก็ตัวนี้เป็นจริง สุดท้ายเนี่ยสองอันนี้มันเชื่อมกันด้วยและเห็นไหมฮะเชื่อมกันด้วยและเป็นอะไรฮะจริงและจริงได้จริง จริงและเท็จได้เท็จถ้ามีเท็จตัวหนึ่งก็เท็จไปเลยครับเชื่อมด้วยและ โอเคไหม ตัวนี้คือผลลัพธ์ของ ก้อนที่หนึ่ง นะของก้อนที่หนึ่งก็คือก้อนที่อยู่ทางซ้ายข้างหน้านี่คือผลลัพธ์และ ต่อมาครูก๊อบต้องไปสร้าง P และ Q แล้ว R นะฮะอ่ะ P และ Q นะครับเชื่อมด้วยถ้าแล้วไปหา R โอเคไหม เชื่อมด้วยถ้าแล้วไปหา R อ่าตัว R นี่เนาะมันก็คือเอามาจากตรงนี้ นะเอามาจากตรงนี้ก็ครูก๊อบก็ลอง เอามาวางปุ๊บอันนี้คือ R นะครับวางไว้ก่อนนะแต่เวลานะในเวลาทำข้อสอบจริงๆน้องๆต้องเขียนเอาเนาะ <laughs> copy ไม่ได้ทีนี้ P และ Q P และ Q อยู่ตรงไหนก็ไปดูช่องข้างหน้านะครับยังไม่ได้ทำ P และ Q ยังไม่เคยทำเลย ก็ไปทำดูคู่นี้ดูคู่หน้านี่ P และ Q นะถ้าเป็นจริงทั้งคู่ก็ได้จริงจริงจริงก็ได้จริง แล้วก็จริงเท็จก็ได้เท็จ นะครับจริงเท็จก็ได้เท็จ ที่เหลือมีเท็จหมดเลยฮะมีเท็จก็เป็นเท็จไปเลยเพราะว่าเชื่อมด้วยแหละ โอเคนะสุดท้ายแล้วนะตรงนี้นะฮะตรงนี้นะ อ่าตรงนี้นะเพิ่มอ่าถ้าแล้วลงมา P และ Q เชื่อมกับถ้าแล้วน้องๆครับตรงนี้เนี่ย ถ้ามันสมมูล ถ้ามันสมมูลกับก้อนที่หนึ่งคือก้อนนี้ถ้ามันสมมูลกัน ค่าความจริงจะต้องเหมือนกันทุกกรณี แสดงว่าถ้ามันแตกต่างกันแม้แต่นิดเดียวครูก๊อบก็หยุดเลย เข้าใจไหม ถ้ามันมีความแตกต่างจากวงที่หนึ่งนิดนึงครูก๊อบก็หยุดเลยเพราะว่าถือว่าไม่สมมูล อ่ะมาดูกันเชื่อมด้วยถ้าแล้วเนาะตัวแรกจริงแล้วจริงก็จะได้จริงเหมือนครับนะเหมือนตัวนี้ ต่อมาจริงแล้วเท็จก็จะได้เท็จนะฮะก็เหมือนกับตัวนี้ ต่อมาเท็จแล้วจริงก็จะได้จริง ไม่เหมือนแล้ว หยุด นะตรงนี้ทำให้มันไม่เหมือนกันตัวหนึ่งได้จริงตัวหนึ่งได้เท็จ ก็เลยสรุปว่าขอไข่เนี่ยไม่สมมูลฮะ นะฮะ ข้อขอไข่ไม่สมมูล พอไม่สมมูลก็แปลว่ายังไงฮะ อันนี้คือข้อขอไข่นะครับ ไม่สมมูล อ่า ตอบนะ ไม่สมมูล พอขอไข่ไม่สมมูล เราก็ไม่เอาเลขจากขอไข่ ตอนนั้น สามสิบ ไม่เอาครับนะครับกอไก่เขาบอก อ่า ขอไข่เขาบอกว่าสมมูลก็ผิด ตัวนี้คือไม่เอา เอาแค่ สิบห้า ครับ คำตอบก็คือ สิบห้า ครับ น้องๆก็ไประบายคำตอบ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ เรียบร้อย อ่ะ เมื่อกี้ทำไมครูก๊อบถึงทำวิธีนี้อ่ะ ทำไมครูก๊อบถึงทำวิธีนี้ มีหลายๆคนที่ เรียนตรรกศาสตร์แล้วลืมสูตรสมมูล เกิดความไม่มั่นใจครับ เหตุผลมันคืออย่างนี้ เวลาน้องๆทำสมมูลแล้วอะ ทำเสร็จแล้วอะ แล้วมันไม่สมมูล น้องๆจะมั่นใจได้ยังไงว่ามันไม่สมมูล บางคนเขามั่นใจ อันนั้นปล่อยเขาไป แต่สำหรับคนที่ไม่มั่นใจ คือไม่มั่นใจอะไร ไม่มั่นใจว่าตัวเองทำถูกไหม เพราะอะไรครับ เวลาเราเรียน เรียนที่โรงเรียน เวลาเราทำแบบฝึกหัด เราทำโจทย์ สังเกตไหมโจทย์ที่เราทำมาเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแบบฝึกหัดตอนทำใบงาน เราจะเจอโจทย์ที่สมมูล ถูกไหม เราจะเจอโจทย์ที่สมมูลเป็นส่วนใหญ่ เราก็เลยทำชิวๆ เอ้ย ข้อนี้สมมูล ข้อนั้นสมมูล พอไปเจอโจทย์ไม่สมมูลข้อหนึ่งน้องๆจะ มั่นใจได้ยังไง ว่าน้องๆทำถูก <laughs> ใช่ไหม ดังนั้น มันมีทางเลือก มันมีทางออก ถ้าเราไม่มั่นใจฝีมือในการทำสูตรสมมูลแล้วก็ ข้อนี้สามประพจน์ใช้สร้างตารางหาค่าความจริง แล้วเปรียบเทียบความเหมือนเอาก็ได้ นะครับ มันอาจจะเสียเวลา มันอาจจะใช้เวลา แต่อย่าลืมว่าใช้เวลาแล้วได้คำตอบ มันดีกว่าใช้เวลาแล้วไม่ได้คำตอบกับข้ออื่นไง มันมีข้อที่เราทุ่มเวลาลงไปแต่ไม่ได้คำตอบด้วยใช่ไหม แต่ข้อนี้ทุ่มเวลาแล้วได้คำตอบนะครับ คือไม่ได้แนะนำหรอกว่าจะต้องทำอย่างนี้ทุกครั้ง แต่มันคือทางรอดไม่มีสิทธิ์เลือก เข้าใจไหมครับ อันนี้คือตัวอย่างวิธีการคิดอย่างหนึ่งให้เราเอาตัวรอดจากห้องสอบ ถามว่าใช้สูตรสมมูลได้ไหม ได้ ใครถนัดสมมูลอยู่แล้ว มั่นใจว่าตัวเองทำสมมูลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ลงเลยนะฮะ จัดให้เต็ม นะครับ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจนี่คือหนึ่งทางเลือกทางรอด ไม่ใช่ทางเลือกด้วย มันคือทางรอดในกรณีที่ เราลืมสูตรสมมูลหรือเราไม่มั่นใจในบางส่วนมันก็เจ๊งแล้วใช่ไหม อืม โอเคนะฮะ ดังนั้นข้อนี้ครูก๊อบจึงเลือกที่จะเปิดทางอีกทางหนึ่งก็คือใช้ตารางค่าความจริงในการเอาตัวรอดจากห้องสอบ นะครับ สรุปข้อนี้ตอบ สิบห้า นะฮะ ตอบ สิบห้า โอเคนะ เนี่ยข้อกอไก่เนี่ยใช้สูตรสมมูลก็ได้นะครับ แต่ข้อกอไก่นี้ใช้วิเคราะห์เบื้องต้นก็หลุดแล้ว ยังไม่ทันไปถึงสูตรสมมูลเลยข้อนี้ทั้งกอทั้งขอ ไปไม่ถึงสูตรสมมูลฮะ อยู่แค่ตัวเชื่อมประพจน์ก็หลุดแล้ว นะครับ ข้อขอไข่ก็เป็นแบบนี้ก็พอแล้ว เรียบร้อยนะครับ อ่ะ นี่คือเรื่องตรรกศาสตร์นะครับ ที่ครูก็บอกว่าส่วนใหญ่มักจะลืมสูตรสมมูลเพราะอะไร เพราะตรรกศาสตร์มันเรียนม สี่ สอบอีกทีตอนจบม หก และระหว่างม สี่ ม ห้า ม หก ไม่เคยได้ใช้ตรรกศาสตร์อีกเลยครับ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องทวนกันยกใหญ่ เอาละครับ ก็มาถึงจุดจบของข้อนี้จุดจบ <laughs> มาถึงตอนท้ายของคลิปนี้นะฮะ อันนี้ข้อที่ ยี่สิบแปด แล้วนะ ห้าคะแนน ลองฝึกทำดูนะครับ เหลืออีกสองข้อไม่ยากด้วย ไม่น่าเชื่อว่าข้อ ห้า คะแนนเนี่ยไม่ได้ยากนะ บางคนนี่คิดว่า ห้า คะแนนไม่มีช้อยแล้วจะยากกว่าตอนที่หนึ่งใช่ปะเปล่าเลย ห้า คะแนนมีข้อง่ายๆหลายข้อเลยครับ น่าเก็บนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้ว่าอุ้ยมันไม่มีช้อยมันจะยากอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่แน่ไม่แน่ โอเคครับ พูดเยอะแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันข้อ ยี่สิบเก้า นะครับ สำหรับข้อนี้จบแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ